ครับผมก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน เคเอส อะไหล่นะครับมีคูโบต้า L3408DI มานำเสนอนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับผมนะครับก็สวยอยู่ครับโดยรวมนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 52 นะครับ เป็น 34DI นะครับก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น 36 นะครับตัวนี้นะครับ มาดูสภาพ ภายรวมโดยรวมกันก่อนนะครับผมโคมใบดันเหลือเยอะครับผมโอเคนะครับโคมใบดัน สีสวยอยู่ครับยางหน้าสวยครับดอกเหลือเยอะครับผม ยางหลังดอกสูงครับกระทะสวยๆครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ดอกยางหลังสูง มาพร้อมกับผาน522นะครับตราช้างนะครับ ผานใบเต็มดีครับ โครงก็โอเคพอได้ครับมีรอยเชื่อมบ้างนะครับเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ สีท้ายนะครับ ท้ายแห้งๆครับ นะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับซีลแห้งนะครับล้อหลังซีลแห้งดี นะครับกระทะฝั่งนี้มีรอยเชื่อมนิดนึงนะครับ อาจจะร้าวครับลูกค้าเชื่อมแล้วก็ทำสีไว้นะครับดอกยางหลังสูงครับ ระบบไฟอยู่ครบนะครับหลังคาสวยนะครับไม่แตกนะครับ ยางหน้าฝั่งนี้ดอกสูงครับโอเค สีตัวเดิมๆครับสวยอยู่ครับ ซีลล้อหน้า นะครับแห้งดีครับเดี๋ยวเช็คระบบให้มีซีล กระบอกไปดันมีเยอะเดี๋ยวจัดการเก็บงานให้นะครับ โอเคลองฟังเสียงดูครับผม สตาร์ทเลยครับ ใส่ท่อสูตรนะครับ ลองวิ่งเลยครับลองวิ่งเลย ระบบ four wheel ใช้งานได้ปกตินะครับเครื่อง Direct Injection 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้ นะครับเป็น 34DI นะครับ เกียร์ ไฮดรอลิกเกียร์ดีนะครับเกียร์ไม่เด้งไม่หลุดเข้าง่ายนะครับ โฟร์วินใช้งานปกตินะครับคันนี้ ถอยเกียร์4นะครับไม่หอนนะครับเงียบดีอยู่นะครับ วิ่ง high 2นี่ high 2 high 2 high 2ครับเพราะว่าเกียร์เวลาไถจะเป็นเกียร์ high 2ลองวิ่ง high 2ดู เงียบดีนะครับ นี่วิ่งเกียร์ high 2และถอยเกียร์4ครับเพราะว่าการใช้งานจริงจะถอยเกียร์4แล้ววิ่ง high 2อันนี้ถอยเกียร์4นะครับ ตกเกียร์เข้าง่ายครับ โอเค อ๋อ โอเคนะครับพอแล้วครับผม34 DI ปี52นะครับราคาเปิดอยู่ที่ 199,000 บาทเก็บงานให้พร้อมใช้ทุกอย่าง แถมส่งฟรีนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0892832911 0892832911 นะครับฝาก 34 DI คันนี้เอาไว้ พิจารณานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ